มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ ม.อ.คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการที่นี่มอ.ค่ะ
ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์
วันนี้พบกันวันศุกร์นะคะ
ลาภทรัพย์และเกียรติยศ
1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ อยู่ด้วยกันช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะ วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ 1 พฤศจิกายนค่ะ และในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ ก็จะมีวันสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะ นั่นก็คือวันรูสมิแลค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านย้อนไปติดตามนะคะ ความสำคัญของวันรูสมิแลนะคะ แล้วก็มีสัมภาษณ์ด้วยนะคะ อาจารย์วรัญญาเต็มรัตน์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ซึ่งอาจารย์ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการของเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามเสียงของอาจารย์ด้วยนะคะว่ากิจกรรมที่น่าสนใจเนื่องในวันรูสมิแลในปีนี้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างต้องติดตามนะคะ ส่วนช่วงแรกค่ะเราไปทำความรู้จัก ทำความเข้าใจถึงความเป็นมาและความสำคัญของวันรูสมิแลค่ะ ย้อนไปนะคะเมื่อปี 2509 ค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้เริ่มดำเนินการก่อตั้งนะคะที่ตำบลรูสมิแลค่ะโดยในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมหาวิทยาลัยนะคะมีสำนักงานชั่วคราวอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ต่อมาในปี 2510 เดี๋ยวเราชมภาพประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะต่อมาในปี 2510 มหาวิทยาลัยได้เปิดรับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นคณะแรกและในปี 2511 ก็ได้เปิดรับนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์โดยอาศัยพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นที่ทำการเช่นเดียวกันค่ะและเมื่อมีการก่อสร้างอาคารที่ปัตตานีแล้วเสร็จเป็นบางส่วนในภาคการศึกษาที่ 2 นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะก็ได้ย้ายมาอยู่ที่วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ซึ่งก็มีที่ตั้งนะคะอยู่ที่ตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะพร้อมกันในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2511 นะคะอย่างภาพที่ได้ชมนะคะก็จะเป็นในห่วงของการเดินทางนะคะโดยขบวนรถไฟนะคะมาลงที่สถานีรถไฟโคกโพนะคะหรือสถานีรถไฟปัตตานีในปัจจุบันนะคะซึ่งในครั้งนั้นนะคะก็มีทางจังหวัดนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้เดินทางมารับนะคะนักศึกษามอ.นะคะแล้วก็ในส่วนของบุคลากร อาจารย์รุ่นแรกนะคะที่ได้เดินทางมาอยู่ที่ตำบลรูสมิแลนะคะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะดังนั้นต่อมานะคะในวันที่ 9 พฤศจิกายนของทุกปีจึงเรียกว่าเป็นวันรูสมิแลนะคะซึ่งก็มีความหมายนะคะว่าสน9ต้นตามชื่อตำบลนะคะที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะเพื่อเป็นการระลึกถึงการมาอยู่ที่ตำบลรูสมิแลเป็นวันแรกค่ะดังนั้นวันรูสมิแลนะคะก็จะเป็นวันที่มีความสำคัญและก็มีความหมายต่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะเนื่องจากว่าเป็นวิทยาเขตแรกแล้วก็เป็นชื่อที่ตั้งตำบลนะคะที่ตั้งของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะก็คือตำบล รูสมิแลค่ะในระยะเริ่มต้นนั้นนะคะก็มีแนวคิดในเรื่องของการ ก่อสร้างมหาวิทยาลัยภาคใต้นะคะดังนั้นแต่เดิมนะคะชื่อของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็จะชื่อว่ามหาวิทยาลัยภาคใต้นะคะอันนี้ถ้าเราย้อนไปแล้วก็จะเชื่อมโยงกับความสำคัญต่อเนื่องกับอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันที่ 22 กันยายนนะคะ เป็นวัน สงขลานครินทร์นะคะก็จะเชื่อมโยงให้เห็นว่า เมื่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะหรือชื่อย่อม.อ.นะคะซึ่งเป็นพระนามย่อนะคะมหิดลอดุลยเดชนะคะเริ่มก่อตั้งในปี 2510 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานชื่อเมื่อวันที่ 22 กันยายนในปี 2510 นะคะว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตามพระนามฐานันดรศักดิ์ของสมเด็จพระบรมราชชนกกรมหลวงสงขลานครินทร์ค่ะก็คือชื่อนะคะได้รับพระราชทานก่อนนะคะในปี 2510 นะคะแล้วก็ต่อมานะคะได้เดินทางมาอยู่ที่ตำบลรูสมิแลนะคะในปี 2511 นะคะในปีรุ่งขึ้นนะคะในปีถัดมานะคะดังนั้นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรก ในภาคใต้ของประเทศไทยนะคะเป็นแห่งที่ 3 นะคะในส่วนภูมิภาคนะคะแล้วก็เป็นแห่งที่ 9 ของประเทศไทยนะคะตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปีพุทธศักราช 2511 ค่ะดังนั้นได้รับพระราชทาน ชื่อของมหาวิทยาลัยก่อนนะคะก็คือ สงขลานครินทร์นะคะได้รับพระราชทานนามตามพระนามฐานันดรศักดิ์นะคะของสมเด็จพระบรมราชชนกกรมหลวงสงขลานครินทร์นะคะโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 และชื่อย่อของมหาวิทยาลัยนะคะม.อ.นะคะซึ่งอาจจะแตกต่างจาก มหาวิทยาลัยในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะชื่อย่อเป็นมช.นะคะเป็นที่รู้จักที่จดจำกันนะคะหรือมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะเป็นชื่อย่อมข.นะคะแต่ว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็ เป็นมอ.ดังนั้นก็เลย เป็นที่ เฉลยแล้วก็เข้าใจนะคะว่าที่มาม.อ.นั้นเป็นพระนามนะคะของ สมเด็จพระบรมราชชนกนะคะกรมหลวงสงขลานครินทร์นะคะมหิดล อดุลยเดชนะคะก็ได้ทำความรู้จักแล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นเป็นช่วงของประวัติศาสตร์สำคัญนะคะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยเฉพาะในส่วนของที่ตั้งที่ตำบลรูสามิแลนะคะที่ วิทยาเขตปัตตานีค่ะปีนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามเสียงสัมภาษณ์ค่ะจากอาจารย์วรัญญาเต็มรัตน์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีค่ะให้สัมภาษณ์ในรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันการศึกษานะคะในช่วงของสนทนาสถาบันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางพิธีกรทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
อาจารย์วรัญญาค่ะในส่วนของกิจกรรมนะคะเนื่องในวันรูสมิแลที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะถึงมีกิจกรรมมีวันนะคะที่เราจะต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันลูสมิแลนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของวันลูซูมิแลนะคะก็จะเป็นกิจกรรมการรำลึกนะคะถึงวันแรกนะคะที่นักศึกษานะคะแล้วก็คณาจารย์ชุดแรกนะคะ มายังปัตตานีค่ะมาในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการเดินทางมานะคะแล้วก็ได้รับการต้อนรับนะคะจากชาวจังหวัดปัตตานีนะคะด้วยความอบอุ่นค่ะตั้งแต่วันนั้นนะคะจนมาประมาณ56ปีนะคะที่เรามาตั้งอยู่ในส่วนของจังหวัดปัตตานีนี้ค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะในส่วนของวันลูซูมิแลเนี่ยค่ะก็เป็นการรำลึกนะคะถึงการความสำคัญนะคะณ
อืม
วันแรกนะคะที่มอ.ปัตตานีค่ะมาตั้งมหาวิทยาลัยค่ะเป็นแห่งแรกของภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งมีการจัดกิจกรรมครับ
แล้วก็จะมี ค่ะ
ครับอาจารย์ต่อได้เลยนะครับ
ในส่วนของกิจกรรม ค่ะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยค่ะก็จะมีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่การ ร่วมเชิญชวนร่วมบริจาคนะคะในส่วนของกิจกรรมวันลูสมิแลนะคะโดยทุกปีนะคะเราก็จะไปทำกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินนะคะหรือว่าสิ่งของนะคะให้กับ หน่วยงานนะคะตั้งแต่โรงเรียนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะก็คือโรงเรียนบ้านรูสมิแลจังหวัดปัตตานีค่ะแล้วก็ในส่วนของศูนย์นะคะผู้สูงอายุค่ะบ้านทักษิณจังหวัดยะลานะคะหรือว่าสถานสงเคราะห์ต่างๆนะคะในพื้นที่ของเรานะคะเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญค่ะของผู้คนนะคะที่อยู่ในส่วนของจังหวัดปัตตานีค่ะก็จะมีกิจกรรมนะคะในส่วนของวันลูซิเมเนี่ยจะมีกิจกรรม2วันนะคะก็คือวันที่8พฤศจิกายนนะคะก็จะเป็นการไป มอบนะคะในส่วนของทุนแล้วก็สิ่งของนะคะให้กับบ้านโรงเรียนบ้านลูซิเมแล้วก็ส่วนของศูนย์ผู้สูงอายุค่ะนอกจากนั้นนะคะกิจกรรมก็จะเกิดขึ้นในวันที่9ค่ะวันที่9เนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมมากเลยค่ะตั้งแต่ฟุตซอลนะคะลูกสีตังคืนถิ่นครั้งที่7ค่ะก็นี้ก็จะเป็นกิจกรรมฟุตซอลเนี่ยก็จะเป็น พี่ๆน้องๆศิษย์เก่านะคะจากมอ.ปัตตานีเนี่ยก็มาร่วมเตะบอลนะคะกับคณาจารย์ผู้บริหารนะคะจากคณะหน่วยงานต่างๆของวิทยาเขตปัตตานีค่ะแล้วก็จะมีพิธีสำคัญนะคะก็คือการเชิดชูเกียรตินะคะศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะในส่วนของศิษย์เก่าเนี่ยค่ะ ปีนี้นะคะมีศิษย์เก่าได้รับรางวัลนะคะในประเภทศิษย์เก่าดีเด่นนะคะเกียรติยศนะคะแล้วก็ศิษย์เก่าดีเด่นรุ่นใหม่รวมทั้งหมด 45 ท่านค่ะก็ทางวิทยาเขตนะคะแล้วก็คณะค่ะก็ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ประกาศเกียรติคุณนะคะกับศิษย์เก่าต่างๆเหล่านี้ค่ะนอกจากนั้นนะคะจะเป็นกิจกรรมตอนเย็นค่ะก็คืองานคืนสู่เหย้าค่ะปัตตานีนะคะ PSU ปัตตานี Homecoming ค่ะอันนี้เราก็จะมีการเชิญ ศิษย์เก่าของเรานะคะมาร่วมนะคะนึกถึงบรรยากาศเก่าๆค่ะที่ครั้งที่เป็นนักศึกษานะคะเราก็จะมีการมอบทุนการศึกษานะคะให้กับน้องๆนักศึกษาปัจจุบันด้วยค่ะก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการคัดเลือกนักศึกษานะคะที่เข้ารับทุนค่ะ
ค่ะ ทีนี้ช่องทางล่ะคะช่องทางในการติดต่อร่วมบริจาคเงินสำหรับผู้ที่สนใจนะคะหรือว่าผู้ที่รับฟังในขณะนี้เราได้ทราบเรื่องของวันรูสมิลานะคะอย่างที่อาจารย์วรัญญาได้พูดให้เราฟังนี้ถ้ามีผู้ที่สนใจอยากจะทราบช่องทางติดต่อร่วมบริจาคเงินมีช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางเนี่ยก็คือจะผ่าน เพจนะคะเป็น Facebook Page นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะสำหรับเลขบัญชีนะคะในการร่วมบริจาคเนี่ยก็จะเป็นบัญชีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสาขาสงขลานครินทร์ปัตตานีค่ะเลขที่บัญชีนะคะ 70430000249 ค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเปิดรับบริจาคนะคะจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่ประสงค์บริจาคเนี่ยค่ะ สามารถนำการบริจาคเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะโดยที่ผู้บริจาคเนี่ยค่ะสามารถจะส่งหลักฐานนะคะที่อีเมลของสารบัญนะคะที่ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ค่ะเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ค่ะทางเพจนะคะสามารถติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะโดยการติดตามเพจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับครับทราบมาว่าตอนนี้ทางมอปัตตานีมีการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่ามอปัตตานีด้วยนะครับตรงนี้มีความคืบหน้าไปยังไงแล้วบ้างนะครับ
ในส่วนของการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่ามอ.นะคะจังหวัดปัตตานีค่ะก็มีการรวบรวมนะคะศิษย์เก่าของมอ.ทั้ง5วิทยาเขตเลยค่ะที่อยู่ภายในจังหวัดปัตตานีนะคะโดยเราเนี่ยถือว่าเป็น มีได้รับเกียรติมากๆนะคะก็คือท่านผู้ว่าพาติโมสติยามูเนี่ยค่ะท่านรับเป็นที่ปรึกษานะคะของชมรมศิษย์เก่ามอ.จังหวัดปัตตานีเนื่องจากท่านก็เป็นศิษย์เก่าตั้งแต่สาธิตนะคะไปจนถึงศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะดังนั้นเนี่ยก็ได้มีการตอนนี้ก็ได้มีการจัดตั้งนะคะแล้วก็นัดในส่วนของการจัดรวมพลศิษย์เก่าไปแล้วนะคะ1ครั้งค่ะแล้วก็ได้มีการเลือกนะคะประธานแล้วก็ผู้แทนนะคะของในส่วนของ การเกิดเป็นชมรมนะคะโดยตัวแทนเนี่ยค่ะก็มาจากทุกคณะนะคะแต่ละวิทยาเขตทั้ง5วิทยาเขตเลยค่ะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะในส่วนของศิษย์เก่ามอ.จังหวัดปัตตานีอย่าง ถือว่าเป็นกิจกรรมต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นค่ะจากเดิมเนี่ยที่เราโฟกัสในส่วนของศิษย์เก่ามอ.เฉพาะวิทยาเขตปัตตานีค่ะแต่ว่ามาในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ จากการได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าเนี่ยค่ะก็ทำให้เกิดการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่าขึ้นค่ะแล้วก็คิดว่าจะเกิดประโยชน์กับทั้งในส่วนของจังหวัดแล้วก็ประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของความคืบหน้าการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่ามอ.จังหวัดปัตตานีนะคะทีนี้ในส่วนของความคืบหน้าของกิจกรรมนะคะเราย้อนกลับไปที่กิจกรรมในวันรูสมิแลนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ
9 พฤศจิกายนนี้ความคืบหน้าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ
ค่ะก็ในส่วนของความคืบหน้าในวันรูสมิแลนะคะตอนนี้นะคะในส่วนของไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลลูกสีตังคืนถิ่นนะคะก็จะมีพี่ๆศิษย์เก่าเนี่ยก็เริ่มสมัครนะคะมาแข่งขันนะคะซึ่งเราเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วรับสมัครจำนวน 24 ทีมค่ะก็มีการเข้าสมัครอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วส่วนของการเชิดชูศิษย์เก่าดีเด่นนะคะ จากที่เราได้ประกาศผลการพิจารณาในส่วนของรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะคะก็มีตั้งแต่ทุกหน่วยงานนะคะที่มีศิษย์เก่าได้รับรางวัลเนี่ยค่ะก็มีการช่วยกันประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็พี่ศิษย์เก่าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนนะคะภูมิภาคไหนนะคะที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ confirm มายังผู้จัดงานนะคะว่า จะกลับมารับรางวัลด้วยตนเองค่ะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกประทับใจมากๆนะคะของพี่ศิษย์เก่าที่เห็นว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยยังให้ความสำคัญนะคะแล้วก็นึกถึงเขานะคะแล้วก็ การที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยค่ะก็พี่ๆศิษย์เก่าต่างๆเหล่านั้นก็ยืนยันว่ามาจากการเริ่มต้นจากในมหาวิทยาลัยอะค่ะก็เลยให้ความสำคัญแล้วก็ยินดีที่จะกลับมาร่วมรับรางวัลด้วยตนเองค่ะ
ค่ะ
ครับส่วนกลับมาที่เรื่องของชมรมศิษย์เก่ามอปัตตานี ในการจัดตั้งชมรมนี้หลังจากนี้นี่จะมีการขับเคลื่อนหรือมีการดำเนินกิจกรรมต่อไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็คือหลังจากที่ได้มีการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่ามอ.ปัตตานีจังหวัดปัตตานีนะคะก็ตอนนี้เนี่ยก็นอกจากชมรมศิษย์เก่ามอ.จังหวัดปัตตานีค่ะก็จะมี ในส่วนของการรวมศิษย์เก่านะคะไม่ว่าจะเป็นนายกสมาคมนะคะประธานชมรมศิษย์เก่ามอ.ทั้ง5วิทยาเขตนะคะก็มีกลุ่มในการสื่อสารนะคะประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆนะคะอย่างเช่นกองทุนผ้าป่าสงขลานครินทร์นะคะ เพื่อระดมทุนให้กับนักศึกษาปัจจุบันนะคะของมหาวิทยาลัยทั้ง5วิทยาเขตนะคะที่เราแจกเป็นทุนต้นกล้าสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะใน14จังหวัดพื้นที่ภาคใต้ค่ะในส่วนของชมรมศิษย์เก่ามอ.จังหวัดปัตตานีเนี่ยทางท่านประธานชมรมปัจจุบันเนี่ยค่ะก็ได้มีส่วนนะคะในการช่วยสนับสนุนทุนการศึกษานะคะแล้วก็กิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นร่วมกันเนี่ยค่ะก็คือในส่วนของกิจกรรมวิ่งนะคะก็คือจะเป็นการร่วมกันนะคะระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะศิษย์เก่าแล้วก็ชมรมศิษย์เก่ามอ.จังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็ส่วนของ เป็นสมาคมศิษย์เก่ามอ.ปัตตานีจังหวัดกรุงเทพนะคะร่วมกับจังหวัดปัตตานีค่ะเดี๋ยวก็จะเกิดเป็นอีเวนต์ดีๆต่อเนื่องไปอะค่ะโดยจะเป็นอีเวนต์ที่จะทำเพื่อประโยชน์นะคะของ คนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็นักศึกษาในส่วนของที่มาเรียนที่มอ.ปัตตานีค่ะ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากความร่วมมือของทางมอ.ปัตตานีเองนะคะรวมไปถึงชมรมศิษย์เก่าของมอ.ปัตตานีเองแล้วด้วยเนี่ยยังมีหน่วยงานอื่นๆด้วยไหมคะที่ร่วมกันในครั้งนี้ทั้งกิจกรรมของวันรูสมิแลแล้วก็กิจกรรมในการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่าของมอ.ปัตตานีในครั้งนี้มีหน่วยงานอื่นๆร่วมด้วยไหมคะ
ค่ะสำหรับหน่วยงานเนี่ยค่ะที่ ในของจังหวัดปัตตานีเนี่ยค่ะก็อย่างทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะคะในทุกภารกิจที่เราทำประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์นะคะก็
ค่ะ
ทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็จะมา ร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมอบรางวัลนะคะหรือว่าเรื่องของการในส่วนของ PSU Homecoming นะคะท่านก็มาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็สำหรับหน่วยงานในจังหวัดเนี่ยค่ะอย่างเช่นในภารกิจต่างๆที่มอ.ปัตตานีนะคะได้ดำเนินการเนี่ยค่ะก็ได้รับการตอบรับค่ะจาก ทุกภาคส่วนค่ะโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยค่ะที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้ว่าพาติมอเนี่ยค่ะก็ให้การต้อนรับนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือกับมอ.เป็นอย่างดีค่ะสำหรับวันรูสมิแลเนี่ยก็จะมี อย่างเช่นเด็กๆและเยาวชนนะคะที่เราไปทำกิจกรรมดีๆกับทางโรงเรียนต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรูสมิแลหรือไม่ว่าจะเป็นส่วนของศูนย์ผู้สูงอายุนะคะที่ทักษิณยะลานะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมีน้องๆนักเรียนเยาวชนนะคะจากวงอานอกบูหลันค่ะเป็น น้องๆนักเรียนนะคะที่เป็นเล่นดนตรีพื้นบ้านนะคะเข้ามาร่วมให้การสนับสนุนการแสดงนะคะเป็นดนตรีพื้นบ้านนะคะกับกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วขออนุญาตถามอาจารย์วรัญญานิดหนึ่งนะคะว่าเราพูดถึงเรื่องของกิจกรรมวันรูสมิแลคำว่ารูสมิแลในที่นี้มาจากมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างไหมคะ
ค่ะ คำว่ารูสมิแลนะคะก็คือ เป็นชื่อของตำบลนะคะที่เราในตำบล
อืม
ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีที่เอามาตั้งเป็นที่ตั้งของวิทยาเขตปัตตานีนะคะสำหรับคำว่ารูสมิแลเนี่ยค่ะก็มาจากสนค่ะต้นสน9ต้นค่ะที่ตั้งตระหง่าอยู่นะคะคือเป็นจะบอกว่าถ้ามีโอกาสมาปัตตานีเนี่ยค่ะก็คือวิทยาเขตปัตตานีเนี่ยเป็นวิทยาเขตที่อยู่ติดกับทะเลค่ะแล้วก็
ค่ะ
ต้นสนนะคะที่อยู่ใกล้ๆนะคะกับ ริม ของ พื้นที่เนี่ยค่ะดังนั้นก็เลยเกิดเป็นชื่อของตำบลนะคะรูสมิแลค่ะก็เป็นชื่อที่ เพราะนะคะสวยงามนะคะในภาษามาลายูเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับกิจกรรมในงานวันรูสมิแลเนี่ยครับอยากจะให้อาจารย์เชิญชวนเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์เป็นบุคลากรนักศึกษาปัจจุบันหรือว่าจะเป็นศิษย์เก่ารวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยในถ้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของศิษย์เก่านะคะบุคลากรนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในอดีตหรือว่าปัจจุบันนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะก็อยากให้มาร่วมกิจกรรมนะคะในส่วนของวันลูสมิแลนะคะกับมอ.ปัตตานีนะคะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยค่ะที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะคะก็คือในส่วนของ PHU Homecoming ค่ะสำหรับพี่ๆศิษย์เก่านะคะหรือว่าบุคลากรของเราที่เกษียณอายุไปแล้วหรือว่าอะไรก็ดีนะคะแล้วก็ได้ฟังในส่วนของวิทยุนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนค่ะให้มาร่วมกิจกรรมรูสมิแลนะคะชวนเพื่อนหลบรูสมิแลวันที่9พฤศจิกายนนะคะ ในเวลา 18.30 น.นะคะณลานพระราชบิดานะคะมอ.ปัตตานีค่ะสำหรับในปีนี้เนี่ยค่ะเรามีการจำหน่ายบัตรนะคะเฉพาะบัตรเข้างานเนี่ยราคา300บาทค่ะและถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นบัตรพร้อมกับเสื้อของเสื้องานนะคะจะราคารวมทั้งสิ้น600บาทค่ะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะคะซื้อบัตรก่อนนะคะ50ท่านแรกเนี่ยเราจะมีของที่ระลึกนะคะเป็นของที่เราทำเป็น limited edition นะคะสำหรับงานนี้ค่ะจะให้เฉพาะ50ท่านแรกเท่านั้นนะคะที่ลงทะเบียนนะคะก็ฝากเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะคะร่วมลงทะเบียนมาเจอกันนะคะเพื่อรำลึกถึงความหลังนะคะความสุขนะคะหรือว่าเป็นที่ที่สร้างให้เกิดเป็นคนที่ไปทำคุณประโยชน์กับสังคมนะคะกลับมาเยี่ยมบ้านกันค่ะเชิญชวนค่ะ
ค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะอาจารย์วรัญญาเต็มรัตน์ค่ะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีค่ะอย่าลืมนะคะติดตามอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางเพจ Facebook ของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะกับงานวันรูสมิแลในปีนี้หลายกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะต้องติดตามกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการนะคะกลับมาพบกับรายการที่นี่มอ.ได้ใหม่ ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปะ